วันนี้เป็นวันที่ 13 มิถุนายนพุทธศักราช 2559 เมื่อวาน <coughs> วันอาทิตย์ก็มีการ ถวายสะพาน ที่สองของวัดเรา แต่ตามไม่จริงครูบาน่าจะ เขียนพศไว้ด้วยก็ดีนะพระลูกหลาน เขียนไว้ตรงใดตรงหนึ่งก็ได้ อย่างศาลาเมนก็เหมือนกัน เมื่อสร้างเสร็จแล้วก็น่าจะเขียน ไว้นิดหน่อยเพื่อจะให้พวกเราพกอยู่เบื้องหลังได้รู้ว่าสร้างพศเท่าไหร่ อย่างสร้างวัดของเราก็เหมือนกัน สร้างวัดป่านาคำน้อย ปีหลวงพ่อมาอยู่ที่แรก หลวงพ่อจะได้ เขาเขียนไว้นะ พอสร้างห้องน้ำทีแรกก็ได้เขียนไว้ เดือนกุมภาพันธ์ 2523 ถ้าไม่เขียนไว้ตรงนั้นก็เลยไม่รู้เลย จำไม่ได้ แต่พอเขียนไว้ ข้างห้องน้ำประตูข้างส้วมทางหลังส้วม เขียนไว้พศที่สร้าง ก็เลยได้ตัวนั้น เอาตัวนั้นเป็นตัวพูดขึ้นมาว่าเนี่ย วัดของเราเนี่ยสร้างตั้งแต่ปี 23แต่หลวงพ่อมาอยู่ปี 25นะแต่เริ่มจริงๆปี 23มาเริ่มสร้างวัด ปี 23 ปี 24หลวงพ่อไม่ได้อยู่ 23กับ 24ไม่ได้อยู่ หลวงพ่อสดกับหลวงพ่อนิพนธ์ กับหมู่คณะอยู่ที่นี่ ปี 25หลวงพ่อกลับมาแต่หลวงพ่อเป็นผู้ริเริ่ม สร้าง เสนาสนะ ดูเสนาสนะกุฏิ จากนั้นหลวงพ่อไปอยู่วัดป่าบ้านตาด ก็มีคน ทราบว่าหลวงพ่อมาอยู่ที่นี่เขาก็อยาก จะได้บุญ คนนั้นจะขายคนนี้จะขาย หลวงพ่อสดหลวงพ่อนิพนธ์ก็เข้าไปหา หลวงพ่อ ศรัทธาญาติโยมที่รู้จักเขาก็เลยซื้อเพราะมันราคาถูก ไร่ละพันไร่ละ100 200 บาทร้อยนะบางทีเผลอๆ150 บาทต่อหนึ่งไร่ เพราะที่ดินเขาก็จับไว้ จากนั้นเขาพอจับไว้เขาก็มา ถางป่า รัฐบาล เข้ามาไม่ถึง จากนั้นพอถางป่าเสร็จแล้วก็ปลูก ข้าวโพด พอปลูกปีหนึ่งก็ไม่เป็นไร เพราะว่าหญ้าคายังไม่เกิด พอปีที่สอง ก็หญ้าคาเกิดขึ้นมาบ้าง พอปีที่สามโอ้โหเอาไม่ไหวนะ เอาจอบขุดยังไงก็ไม่ไหวนะหญ้าคา มีแต่ทางเดียวหนีนั่นนะชาวบ้าน โค่นป่าลงน่าเสียดายแต่หลวงพ่อมาเห็น ตั้งแต่ปี 2515-16 เห็นป่าโอ้ตาป่า อำเภอนายูง สมบูรณ์จริงๆพอมา ปี 23 ผิดหูผิดตาอย่างมากเลย เพราะชาวบ้านเขาโค่นป่า ทางรัฐบาลก็ไม่รู้จะพูดยังไง พวกที่อยู่แถวหน้า เหมือนกับเขาขอลักษณะอย่างนั้น คอมมิวนิสต์มันก็เข้าอยู่ตรงนั้น เมื่อชาวบ้านถางป่าก็เป็นผลดีต่อทหารอีกต่างหากอยากทหารก็อยากจะให้มันโค่นออกมันเตียนๆเพื่อจะได้รักษา ดูแลง่าย นี่ก็ลักษณะอย่างนั้น เมื่อชาวบ้านเข้ามาแล้วก็ถางป่าโค่นป่า แต่ดูๆแล้วน่าเสียดายน่าเสียดายจริงๆ ถ้าบ้านเมืองพร้อมเพียงสามัคคีกันมันจะไม่เป็นอย่างนั้น ป่าดงก็คงจะหนาแน่น นี่โอ้ ไม้เป็นโอบเป็นอุ้มเป็นโอบ ถึงจะ เอาโค่นลงไม่ได้ก็ไฟเผา ตายหมดนะ หลวงพ่อมาเห็นกับตาหลวงพ่อพูดได้ เพราะนั้นปี 23หลวงพ่อเข้ามา ธุดงค์อีกรอบนะเพราะบ้านเมืองเข้าสู่ความสงบบ้างแล้ว หลวงพ่อก็ มาพักอยู่นะทางทิศตะวันตกบ้านนาคำน้อย กับพวกผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยพวกตู่ขาพวกตู่นี่แหละเข้าไปตู่เม็ก ตู่เดือนตู่แว่นหลายๆพอตู่ ผู้ตายไปแล้วก็มี เข้าไป จังหันไปตอนเช้าอย่างนี้แหละ หลวงพ่อก็พูดเล่นๆเพราะช่วงนั้นอายุของหลวงพ่อก็เพียง30กว่าเอง เฮ้ยพวกเราอยากจะได้วัดไหมวะ พอหลวงพ่อเห็นป่า พอเห็นป่าถูกโค่นมาก ทางตู้ขาบนนี้ก็ห่วยก็อยากได้อยู่แล้วหลวงท่านอาจารย์ เอาพาไปดูที่เอาตรงไหน เขาก็เลยพาไปดู ทาง ทิศตะวันตกของหมู่บ้านเป็นภูเขา ฝั่งลางทางโน้นนะที่หลวงพ่อไปภาวนาออกธุดงค์ พ่อไปรู้ไม่ได้ภูเขาไม่ชอบ พอหลวงพ่ออยู่ภูเจ้าก็มา ขาดน้ำคอนน้ำขึ้นเขานะเข็ด เข็ดยังไม่เข็ด ยังไม่หายเข็ดหลาบอยู่งั้น ถ้าสร้างวัดทั้งทีมันต้องมีน้ำอยู่ใกล้ <coughs> พอไปดูทางโน้นเสร็จแล้วเขาก็ พามาดูทางนี้ พอมาดูทางนี้แล้วก็จะพาดูไปทางทิศตะวันตกที่หลังโรงเรียนอีกนะ เขาจะไปดูภูเขาลูกนั้น ที่หลัง โรงเรียน ตอนนั้นก็ป่าดงไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะป่าดงใหญ่ ต้นไม้สะพุงโอ้เต็มไปหมดเหมือนกัน แต่นี้ก็พามา ก็มามุด นี่แหละตรงหลังศาลาเก่าเนี่ยนะ แถบๆนั้นเดินมาโอ้ น้ำเขียวปีเลยทีนี้ น้ำครึ่งขานั่นนะ โอ้น้ำดีว่ะ ดูแล้ว ถ้ามาอยู่ที่นี่คงไม่อดน้ำแน่ๆเพราะมันอยู่ใกล้น้ำเนี่ย หลวงพ่อเข็ดภูเจ้าก้อมาแล้วนะหลวงพ่อมาเห็นน่าจะเป็นวัดได้ พอขึ้นมาก็มาโผล่ตรงศาลาหอฉันเก่าเนี่ยนะ มีไม้ตะแบกเต็มไปหมด หนาแน่นมากเลยตรงนี้ จากนั้นก็ขึ้นมาเอาตรงนี้แล้ววะเป็นที่ของใคร นี่แหละ การที่เริ่มสร้างวัด ลูกหลานนะ จากนั้นก็ มานอนอยู่ที่ แผ่นดินอยู่ตั้งเกือบ2 อาทิตย์ เพื่อหาเจ้าของ แต่เขาไม่บอกให้ฟังนะว่ามันมีเจ้าของที่ดินมีเจ้าของเขาไม่บอกให้ฟัง เขาเงียบ เขาก็ไปคุยกันอยู่ในบ้าน เขาไปตกลงกัน ที่ประมาณสัก30 ไร่35 ไร่หรือ40 ไร่นะตรงนี้ เป็นที่ของพ่อคำศรีนะ เขาตกลงเขาจะขายถ้าเขาก็ต่อรองกัน ถ้าหลวงพ่อจำไม่ผิดเขาจะขาย 5,000 สมัยนั้น30 กว่าไร่35 ไร่เป็นป่าดงอย่างพวกเราเห็นเนี่ยนะ เขาก็รวบรวมกันหาเงินท่านคนละ5 คนละ 10รวบรวมกัน เสร็จแล้วเขาก็ จ่ายเงิน จ่ายให้พ่อคำศรี 5,000 พอจ่ายเสร็จแล้วก็เขาก็เข้ามาแล้วท่าน เอา ท่านอาจารย์จะเอาตรงไหนยังไง เราถามว่าทำไมมันช้านักวะทำไมไม่มีใครเข้ามาพูดต่อโอ้กำลังคุยกันคุยเรื่องอะไร ต่อรองเรื่องราคาเอ้า ซื้อเหรอใช่ซื้อเท่าไหร่ ประมาณเขาอยากได้ 5,000 ก็เลยหาเงินให้เขาเลยล่ะ เงิน 5,000 สมัยนั้นไม่ใช่ธรรมดาได้ลูกหลานเลย ถ้าว่าหลวงพ่อรู้ว่าเขาจะจ่ายเงินหลวงพ่อจะไม่อยู่งั้น คงจะไม่เป็นวัดนี้แหละ พอหลวงพ่อเนี่ยเกรงใจคนนะ ถ้าได้ยินว่า เขาจะหาเงินมาจ่ายนะหลวงพ่อเนี่ยเปิดแหนบละไม่เอาละ แต่หลวงพ่อไม่รู้ทีนี้ พอเขาจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วทีนี้ยังค่อยรู้ว่า เขาจ่ายเงินที่ดินแปลงนี้ จากนั้นหลวงพ่อก็เลย <coughs> อยู่ก็เลย ปัก ที่ทำที่พัก ศาลามุงหญ้า พื้นไม้ไผ่ฝาไม้ไผ่ แล้วก็จัดที่พัก สำหรับพระสำหรับเราเอง แล้วก็ทำห้องน้ำเราต้องทำห้องน้ำซะก่อน เพื่อจะให้ห้องน้ำใช้ได้ดี พอเราอยู่บ้านตาดเราเคยใช้ห้องน้ำส้วมซึมเลย แต่ก็หลวงอยู่กับหลวงปู่ล่าเนี่ยใช้ห้องน้ำปล่อย ขุดหลุมแล้วก็เอาไม้พาดแล้วก็ เป็นห้องน้ำปล่อยเลยโอ้มีกลิ่นไปส่งไปไกล แต่มาบ้านตาดเนี่ยเป็นห้องน้ำ ห้องส้วมห้องส้วมส้วมซึม มีหัวส้วม หลวงพ่อก็เลยมา <coughs> คิดทำ ตรงนี้แหละตรงที่ว่าเขียนป้ายขึ้นมาเนี่ยปี 23นี่แหละการสร้างวัด ถ้าสร้างวัดเนี่ยสร้างง่ายไหม ถึงจะยากก็ยังง่ายก็สร้างจิตใจ สร้างจิตสร้างใจให้ นั่งสมาธิสร้างจิตสร้างใจให้รู้แจ้งเห็นจริงในธรรม อันนี้โอ้สร้างมากยากมากนะลูกหลานนะ ต้องมีความเพียรต้องมีความพยายามต้องมีความอดทนอย่างสูงมากจุดนี้ แต่สร้างวัดเนี่ย เรามีความอดทนในระดับหนึ่ง แล้วก็มีทุนทรัพย์ สร้างไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะ แต่สร้างจิตสร้างใจเนี่ยตัวเองสร้างตัวเองเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ สร้างลำบากมาก ถ้าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะลูกหลานทดลองนั่งภาวนาดู ข้าพเจ้าจะนั่งภาวนาสัก2 ชั่วโมงวันนี้ โดยมาโอ้โหขยุกขยิกกว่าจะถึง2 ชั่วโมงได้ มันไม่ใช่ธรรมดา มันทรมาน <coughs> ตัวเองอย่างมากทีเดียว แต่ถ้าว่าเรานั่งได้นะเราจะภาคภูมิใจพอที่สองนั่งอีก ไม่ใช่นั่งภาวนาเฉยๆนะบังคับให้จิตใจให้อยู่ในความสงบเอง บังคับใจนะสมาธินะไม่ใช่ว่ามันคิดอยากจะทำอย่างนั้นไม่มีนะลูกหลานนะ เหมือนกับเด็กนักเรียนเด็กนักเรียนที่จะอยากจะเรียนหนังสือเลยนะ โดยมากหายาก อยากจะเรียนแต่วันแรกเท่านั้นแหละ ต่อไปก็เนี่ยงอแงอะไรท่านไม่อยากจะเรียนหนังสือ ผลที่สุดก็ต้องบังคับผู้ใหญ่เห็นคุณค่าจะปล่อยให้เด็กนักเรียน งอแงไม่อยากจะเรียนหนังสือนะเสียอนาคต ว่าผู้ใหญ่ก็ต้อง บอกกล่าวแนะนำ ใช้ไม้อ่อนไม้แข็ง เพื่อจะให้เด็กนักเรียนเรียนหนังสือ นี้ก็เหมือนกันนั่นแหะพวกเราท่านทั้งหลายอยากจะให้ตัวเองอยากจะภาวนายังค่อยภาวนา มันยากนะลูกหลานนะต้องบังคับ ในเมื่อบังคับ จิตใจของตนเองให้อยู่ในความสงบ เอาถ้าวันนี้ข้าพเจ้าจะเดินจงกรม1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงก็ว่า เสร็จแล้วข้าพเจ้าจะนั่งภาวนาสัก2 ชั่วโมงวันนี้กลางวันเอาสัก1 ชั่วโมง กลางคืนเอา2 ชั่วโมง เดินจงกรมเสร็จแล้วขึ้นมานั่งภาวนา ไม่ให้จิตใจส่งไปทางนอกอีกบังคับใจของตนเองให้อยู่ในสมาธิอีก ให้อยู่กับพุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธถ้ามันเผลอไปจับ ดึงกระชากมาอีกให้มันอยู่กับพุทโธอีก บังคับ เนี่ย ถ้าว่าเรามีความพยายามมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่น ที่จะทำจิตใจให้สงบ มันไม่เหลือวิสัยนะ พาลูกหลานนะ อีกสักวันหนึ่งใจของเราก็จะเข้าสู่ความสงบได้จิตใจก็จะนิ่ง พอจิตใจนิ่งจิตใจสงบ เห็นผลเพียงครั้งเดียวต่อไปความหมั่นความขยันมันเกิดขึ้นมาเองทีนี้ เมื่อเราเห็นผลแล้ว แต่ถ้าว่าเรายังไม่เห็นผล มันทะเลถลายทะเลถลายอยู่อย่างนั้นแหละ เมื่อจิตใจของเราผ่านความสงบ ครั้งหนึ่งครั้งสองแต่นี้ความขยันมันมาเอง ในเมื่อจิตใจผ่านความสงบแล้วมองหา สิ่งอื่นเข้ามาแล้วเราจะเดินวิปัสสนาอย่างไร อันนี้ก็มองเห็นมามองเห็นช่องทางแล้วทีนี้ จากนั้นเราก็ นั่งภาวนาพิจารณา ธาตุสี่ขันธ์ห้าแล้วทีนี้ นี่แหละขันธ์ห้าหรือธาตุสี่นะ ร่างกายเนี่ยเป็นหินรับปัญญาเนี่ยที่จะภาวนาวิปัสสนาเนี่ย ต้องดูของหยาบซะก่อน คือดูร่างกายซะก่อน พิจารณาร่างกายให้เห็นตามความเป็นจริง ร่างกายของเราเป็นตามความเป็นจริงอย่างไร เกิดแก่เจ็บแล้วก็ตายในที่สุดไม่มีใครที่จะหลีกลี่หนีพ้นไปได้เรื่องความตาย เราจะหนีความตายได้ใช่ไหม มันก็บอกว่าไม่ได้ใจก็บอกว่าไม่ได้ทุกคนต้องตายทั้งหมด นี่แหละ เราก็คนหนึ่งเหมือนกันอยู่ในจุดเดียวกันกับเพื่อนมนุษยชาติ จากนั้นก็พิจารณาย้อนเข้ามาหาตัวผู้รู้คือใจ ใจของเราเนี่ยไปให้ความสำคัญใจของเราไปหลงในเรื่องต่างๆ ใจของเราไปให้ความสำคัญในเรื่องต่างๆ ใจของเราไปสมมุติว่าเรื่องนั้นดีเรื่องนี้สวยเรื่องนั้นงามเรื่องนี้น่ารักใคร่พอใจ แต่ก็ไปติดเนี่ยพอสมมุติขึ้นมาแล้วก็ตัวเองก็ไปติด กับสิ่งเหล่านั้นว่าเป็นของจิรังถาวร แต่ตามไม่จริงมันก็เป็นของใช้ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นเอง แต่เราไปคิดว่ามันจะอยู่ชั่วฟ้าดินสลาย ไปผูกมัดติดกับในเรื่องนั้นๆ แต่ถ้าว่าเรารู้เท่ารู้ทัน ถึงเราจะปลูกติดสมมติขึ้นมา เอามาใช้ก็จริงอยู่แต่ในใจลึกๆของเราเราก็ต้องคิดว่า อีกสักวันหนึ่งเราจะต้องหนีจากมันนะ อย่างที่หลวงพ่อสร้างวัดขึ้นมาอย่างที่หลวงพ่อได้พูด การสร้างวัดขึ้นมา ตั้งแต่เริ่มสร้างวัดทำอย่างไรอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว แต่พอมาถึงจุดนี้นะ มันเป็นรูปร่างขึ้นมาใหญ่ถึงขนาดนี้แหละ มีลูกหลานเข้ามาเกี่ยวข้องมากขนาดนี้แหละมีศรัทธาญาติโยม <coughs> ทุกหมู่ทุกเหล่า <coughs> หมุนเวียนเข้ามา พบกับหลวงพ่ออย่างนี้แหละหลวงพ่อคนนี้แหละ ถ้าจะว่าไปแล้วก็มีชื่อเสียง มีคนรู้จักมาก มากหน้าหลายตา แต่ส่วนลึกของหลวงพ่อหลวงพ่อเอ้ย อันนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วอีกสักวันหนึ่งนะ ไม่รู้จะวันไหนละ เราจะต้องหนีจากจุดนี้อีกนะ ไม่ใช่ว่าเราจะอยู่จุดนี้ชั่วฟ้าดินสลายนะ ผู้รู้นะใจนะ อันนี้เราก็ทำความ ในใจของเราอีกเหมือนกัน สรุปแล้วก็คือไม่ให้เราหลงให้รู้เห็นตามความเป็นจริงมันจะต้องเป็นอย่างนั้น อีกสักวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ย แน่นอนไม่เป็นอย่างอื่น ที่เราพูดไม่ใช่ว่าเรา คาดคะเนประมาณการ หรือว่าหาเรื่องทับถมตนเองไม่ใช่ เอาความจริงมาคิดเลย มาคิดในความจริงเลยอีกสักวันหนึ่งนะเรานะ จะต้องทิ้งนะทั้งหมดนะ ต้อง ตัวของเราต้องเผาไฟทิ้งนะ ร่างกายสังขารเป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอนนะ อย่าไปให้ความสำคัญกับ โลกจนเกินไปนะใจนะ อันนี้เราก็ต้องพยายามย้อนกลับมาให้เห็นตามความเป็นจริง ในเมื่อเราเห็นอย่างนี้นะ <coughs> เราก็จะวางตัวถูก ถ้าหลงก็ไม่หลงมาก ถ้า ลื่นเริง รักใคร่ชอบใจ ชื่อเสียงเกียรติยศชื่อเสียงลาภยศสรรเสริญสุขต่างๆเรามองก็มองอย่างนั้นคือมองตามความเป็นจริง อีกสักวันหนึ่ง สิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันจะหายจากเราไป นี่แหละอันนี้อยากจะให้พวกเราทุกๆท่านอยู่ในสถานะไหนอยู่ในสถานที่ใดก็ตาม ให้มองดูตนเองอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว พวกเราจะไม่ลืมตัวเลยอันไหนควรจะ สั่งสมคุณงามความดีอันไหนสมควรจะประกอบคุณงามความดี อันไหนควรจะเป็นบุญเป็นกุศลที่จะรวบรวม บุญกุศลเข้าสู่จิตใจของเราที่เราจะเดินต่อไปภายภาคหน้า พวกเราควรปฏิบัติตนอย่างไร นี่เรามอง ถ้ามองเรามองอย่างนั้นแล้วเราก็เตรียมพร้อมเตรียมตัวเตรียมใจ จากนั้นก็ประกอบคุณงามความดี เราจะให้ทานยังไงรักษาศีลอย่างไงภาวนาอย่างไง พิจารณาอย่างไร จะทำจิตใจให้เป็นสมาธิอย่างไร เมื่อเรา ทำได้อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวนะ ใจของเราก็จะมีความสงบร่มเย็นเป็นสุข อยู่ณสถานที่ใดมันก็มีความสุขเพราะมันรู้จัก วิธีการ รู้เท่ารู้ทัน รู้ปล่อยรู้วาง รู้ปฏิบัติต่อหน้าที่ เมื่อเรามีหน้าที่เราก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแต่ถึงดีที่สุดขนาดไหนก็ตามแต่ในใจลึกๆแล้วเราต้องบอกว่าเราจะต้องทิ้งนะอีกสักวันหนึ่งฮะ อีกสักวันหนึ่งเราจะต้องทิ้งนะใจนะ สอนใจของตนเองนะ เพราะนั้นเวลาเราอยู่ณสถานที่ใดเราจะไม่ลืมตัวโมโหก็โมโหเท่านั้นล่ะ โกรธโกรธเท่านั้นล่ะแต่รักรักเท่านั้นล่ะ เพราะอะไรเพราะว่าส่วนลึกในใจของเราเรา รู้มันแล้วว่าเป็นยังไง ในอนาคตที่จะเดินไปภายภาคหน้านี้นะ เอารับพรนะตอนนี้ สัพพโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาปาวาสิโต สัพพเวรมติกันโต นิพ โมโต จตุวังภาวาสัพพิติโย ชันตุ ภาโร สัตตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขีทิ ขายุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสานิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภา ลังภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสทธาสุทิภาวัน ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเว นัสทธาสุทิภาวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาสุทิ ภาวันตุเต